อ่าสวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาสับหน่อไม้เนาะครับผม การสับหน่อไม้การเลือกหน่อไม้ ที่จะไปกินเนาะ เราก็ต้องมึงว่า หน่อไหนครับหน่อไหนมันยาวพอประมาณ พอจะกินได้ ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะยาวเนาะครับมันยาวเกินไปมันก็ไม่ดี นะครับก็บ่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก เอาหน่อที่มัน มันยาวนะครับ เดี๋ยวผม นี่นะครับ นี่ครับเป็นหน่อไม้หวานนะผมเป็นหน่อไม้หวาน ผมหน่อนี้ก็หนักประมาณสัก น่าประมาณจะไม่ถึงสองโลนะครับพี่น้องหวานนะครับ เอาไป ทำเป็น ไปแกง ไปคั่วแล้วก็ไปแกงไปฝานนะครับผม ครับทำกินหลายแนวหลายอย่างครับผม ปึ๊บ โอ้โห พี่น้องผม เกิดเยอะแยะมากมายเลยครับผม ผมจะเลือกสับเฉพาะนอที่มันมันยาวนะน้อง มันจะมันยาว ไปแจงนะครับผม เอาเอาเอาหน่อที่มันยาวก็แล้วกัน นะครับผม เอาหน่อที่มันยาว นะครับผม จะไปเลือกดู มีอยู่ หลายหน่อนะครับมีอยู่หลายหน่อ โอ้โห ผม ฝนตกนะครับฝนตกยิ่งเกิดเยอะนะครับยิ่งเกิดเยอะ นะครับฝนตกยิ่งเกิดเยอะ นะครับผม ตกยิ่งเกิดเยอะ น้องเนาะ นะครับผม ยิ่งเกิดเยอะ นะครับ เดือดสับเฉพาะนอที่มันยาวนะพี่น้องเนาะครับ หน่อที่มันยาวก็แล้วกัน นี่นะครับผม เนี่ยน้องสวยงามดีนะครับหวาน ครับ เป็นหน่อไม้หวานนะครับผม เป็นหน่อไม้หวานจาก นะครับ มีอยู่ประมาณสัก เกือบสิบหน่อนะครับผมพี่น้องอ่า เราก็จะเลือกเลือกซับที่หน่อไหนมันยาว นะครับ มันยาว ครับผม นะ หน่อที่มันยาว นะครับผม หน่อที่ยังยาว นี่นะครับ หน่อที่มันยาวๆก็แล้วกัน อ่า ผม ยาวนอนใหญ่ นะครับผม ฝนตกช่วงหน้าฝนนี่นะครับเกิดดีเนาะ โอ้โหครับผม มีเยอะ เขากำลังขึ้นมาอยู่ประมาณ ถ้านับ นับหมดทุกหน่อนี่ก็ประมาณสักสิบสองหน่อนะครับสิบสองหน่อนะครับโลนึงพอดีครับผม กำลังเกิดเต็มอยู่ ครับผมกำลังเกิดเต็มนะครับผมกำลังเกิดเต็มดูสิครับ ครับ กำลังเกิดเต็ม กำลังเยอะ กำลังเยอะกำลังหลาย นะครับพี่น้อง นี่เป็น ปลูกปลูกครั้งเดียว ปลูกเทื่อเดียวปลูกครั้งเดียวได้กินทั้งปี พี่น้อง นี่ครับผม นี่นะครับ ปลูกครั้งเดียวได้กินทั้งปี นะครับ ได้กินทั้งปี ครับผม นี่ครับผม กินทั้งปีนะครับผม ได้กินทั้งปีลองกินบ่หมด ครับ กินไม่หมด อ่า ผมเทกตา ครับหน่อไม้หลังบ้านผมเอง มีเยอะผมเกิดเยอะ โอ้โห พี่น้องผมโอ้หลายหลายพี่น้องหลาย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 เหลือเกิน ครับผม เยอะเสียเหลือเกิน กำลังเกิดครับผม ช่วงหน้าฝนนี่กินบ่หมดพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องไปสับหน่อไม้ตามธรรมชาตินะครับผม สับอยู่หลังบ้านเฮานี่แหละได้กิน นะครับกำลังผมปลูกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยหนาไม่ว่าจะเป็น แบบมี เกือบทุกอย่างพี่น้องมีข่ามีขิงมีข่ามีตะไคร้มี ต้นมะดันกำลัง ติดกำลังจะถอดยอด กำลังจะ ไม่เกินปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งนะพี่น้องก็ไม่เกิน ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพี่น้องครับ ไม่เกินสองปีนะครับได้กินหน่วยหมายถึงมะดันนะครับผมหมายถึงมะดันครับแต่ว่าหน่อไม้นี่เกิดหลาย ครับผมเกิดหลายเกิดเยอะนะครับผมเกิดหลายเกิดเยอะ เยอะมากเลย ครับผมนี่ <coughs> น้องผม กำลังเกิดนะครับผม เกิดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห ผม เกิดเยอะแยะมากมาย พี่น้องเนาะ ผมจะเลือกสับเอาเฉพาะ ไปกินพี่น้อง เพราะว่านอยัง ยังไม่ยาวก็ปล่อยไว้ก่อน นี่ก็ประมาณสามวัน ผมก็ ก็ ก็ประมาณสามวันนะครับผม สามวันสามมื้อก็จะได้กินแล้วพี่น้อง ผม ประมาณสามวัน นะครับผม นี่ ก็จะได้กินแล้ว เดี๋ยวผมเป็นนอน ผม นะครับก็จะได้กินแล้ว กำลังเกิดเยอะ โอ้โห พี่น้องผมนี่ เกิดเยอะแยะมากมายเลยครับ อยู่ข้างในก็มี ประมาณสิบสองนอครับประมาณสิบสองนอโหลหนึ่งพอดีนะครับที่โผล่ขึ้นมาเห็นเด้อครับ ที่โผล่ขึ้นมาเห็นอ่า สับหน่อใหม่ วันนี้ผมจะเอา สัก เอาเอาสักสามหน่อเนาะพี่น้องเนาะผมเอาเอาสักสามหน่อก็พอ ผมนอนนี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวผม หน่อสวยงามดี สดๆจากหลังบ้านผมเองครับพี่น้อง นะครับ ผม ผม นะครับ ผมสามหน่อนะครับผม โอ้ครับผมหนักหนักหนักโอ้ โอ้ยหนักพี่น้องหนัก ยกหลายก็ไม่ไหว นะครับผม นี่นะครับผม อ่า อยากได้ก็มาบ้านผมเด้อพี่น้อง อยู่ไก่เขตบ้านโนนพยอม นะครับตำบลศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดพี่น้องมา อีกประมาณสามวันครับอีกอีกประมาณสามวัน สับได้อีกประมาณจัก อีกสามวันเนาะจะสับได้อีกประมาณจักหนึ่งสองสาม สี่ห้าหานอ ครับอีกสามวันสับได้หานอ ถ้าปล่อยไว้มันจะยาวเกินไป น้องเออ จะยาวเกินไปแต่ว่าเฮาก็ต้อง เราก็ต้องพี่น้องอนุรักษ์ ให้เขาเกิดขึ้นมานำ นะครับผม ให้เกิดขึ้นมาด้วยเผื่อว่าเขาจะได้มีลูกเกิดขึ้นมาอีก โอ้ เมื่อกี้นับดูสิบสองนะครับสิบสองเป็นสิบสาม สิบสี่หนอสิบห้าหนอสิบหกหนอครับ อีกประมาณสิบหกหนอกำลังจะเกิด นะครับผมสิบหกหนอพี่น้องผมอ่า สิบหกหนอนะครับผม นะครับ ครับผม โอเคนะครับ จากนี้ไปกสิล่งเสียวไปหาว่านแห หาปลามาปิ้งพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง คลิปดีมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ